สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาดินครับ
นั่นคือวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาดิน
ครับ
พอหลักการในการจดทะเบียนวิสาหกิจกับเกษตรอำเภอเนี้ย เอ่อถ้าเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้มันจะครอบคลุมได้หมดหนึ่งด้านพลังงานด้านเกษตรด้านปศุสัตว์ ด้านแปรรูป แล้วก็ด้านประมงเกษตรเนี่ยจะอนุรักษ์และขยายพันธุ์พืชอ่าจะมีโรงเพาะซึ่งรวมกับโครงการอพสทเคยได้ยินไหมคะ อนุรักษ์และขยายพันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพโครงการจะยาวไปอีกนะแล้วก็ยังทำในเรื่องของสวนยางอย่างยืน สวนยางอย่างยืนแบบวนเกษตร ไม่ใช่สวนยางอย่างยืนแบบผสมผสาน แบบวนเกษตรก็คือว่าเสริมไม้ยืนต้น ไปในแปลงได้ด้วย
ปลูกไม้ปลูกยาง
อ่าปลูกไม้รวมยางด้วยประมาณสองสามร้อยชนิดไม้ในป่ายาง ด้านประมงก็เลี้ยงปลากินพืชในบ่อพลาสติกบำบัดน้ำเสียโดย อี เอ็ม กับน้ำส้มควันไม้จะไม่ใช่ระบบปล่อยน้ำทิ้งนะอ่าด้านนั่นก็คืออีกด้านนึงก็คือในการทำปุ๋ยหมัก มีทั้งปุ๋ยหมักเองปุ๋ยหมักน้ำในใจในแปลงเนี้ย อ่าด้าน แปรรูปอ๋อปศุสัตว์ปศุสัตว์ก็เลี้ยงสัตว์ปีกเนี้ยแล้วก็รวมถึงพึ่งโพรงไทยกับชันโรงกัน ในเมื่อพึ่งมาปีอนุรักษ์พึ่งโพรงเนี่ยนะก็คืออนุรักษ์ชันโรงแบบกันเขาอยู่กันได้ต้องต้องตัวนี้ชันโรงก็คือเป็นพึ่งตัวจิ๋วไม่มีเล็กใน อ่าเราทำกันได้เราสามารถควบคู่กันไปได้แล้วก็ตอบโจทย์ได้ทุกมิติเลยแล้วก็เมื่อผลิตผล ทุกอย่างเราได้เลยได้มาตรฐานออร์แกนิกมารองรับเลยนะก็คือใช้สมุนไพรแปรรูป ตั้งแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนเช่นผลิตภัณฑ์ล้างจานผลิตภัณฑ์อเนกประสงค์กับผ้าทุกผืนพัดองค์น้ำคือจะได้ทุกองค์กรแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ใช้กับเรือนถังก็คือสบู่โกนสบู่เล่แชมพูครีมนวดน้ำมัน นวดยามองแล้วก็พริกไทยคือไล่ๆอย่างประมาณยี่สิบกว่าชนิด
ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างซึ่งการทำพึ่งปลูกนี่เกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจเป็นเตือ
นักเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ครับ
อ่าเอ่ออยากจะเป็น เกษตรที่วิธีตัวเองไงไม่เป็นทาสนะ
อ๋อไม่เหมือน
อ่าไม่เหมือนใครอีกอย่างหนึ่งก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงคืออาชีพเกษตรอันเป็นเกษตรเชิงธุรกิจกันอ่าเพราะว่าพอเราทำแล้วมันจะนึ่งแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนช่องเราก็สร้างรายได้จากผึ้งโพรงกัน
ครับ
อ่ามันจะรายได้ไม่ว่าจะเป็น option ในการเลี้ยงผึ้งก็คือว่าค่าตั้งล่าง ไว้ถึงกรงเลี้ยงผึ้งนะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ smoker แปรงปัดมีดชุดจับผึ้งหรือว่าน้ำผึ้ง อ่ามันจะเป็นครบวงจรของผึ้งได้หมดเลยมันเป็นรายได้เราได้ ตอบโจทย์ได้ปีนึงประมาณสองเส้นสามเส้นในระบบเล็กๆไอ้นะอ่าเสริมมาจากรายได้จากพืชหลัก
ข้อคิดเลย คำแนะนำของนี้ก็จะ ช่วยแนะนำพวกผมกันเถอะ
เขาคิดในในการดำรงชีวิตในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ครับ
กับชีวิตประจำวันเนี้ยอยากจะบอกน้องๆว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นถ้าเราใน พระราชดำริพระราชดำรัสของในหลวงหลักการส่งงานทุกคนเราสามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น น้องนักเรียน อ่าเอ่อกลับไปถึงบ้านก็สถาบันครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างการทำบัญชีการออม เอ่อการทำรวยลักเอ็ดและป้นนะนะในสามวงสองเงื่อนไขนั้นก็คือออกมาใช้ได้หมดแล้วมันจะครอบคลุมได้ทุกมิติ
เริ่มต้นของการทำผึ้งโพรงใส่ ในจุดเริ่มต้นการจัดตั้งแหล่งการเรียนรู้มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
อืมแรงบันดาลใจในการจัดตั้งศูนย์ที่นี่นะที่เราจัดเอ่อรถมาบ้านตอนปีห้าสาม
ครับ
ตอนนั้นเศรษฐกิจพอเพียงยังไม่เคยกระทบโสตประสาทของผีเลยนะ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าพอมาเห็นบ้านเรามันอุดมสมบูรณ์ซึ่งด้วยในปีอ่าหนึ่งอาท้องช่วงนั้นนั้นคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านชนบทห่างไกลความเจริญนั้นไม่เคยมี สักแต่ไรที่องค์ความรู้นะก็เลยว่าลบมาทำพื้นที่ให้มันเป็น อยู่อยู่ในระยะปรับเปลี่ยนของการเป็นเกษตรอินทรีย์ก่อน ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ทำเกษตรเคมีแล้วก็ไม่ทำเกษตรเพียงเดียว อ่าก็เลยมาเริ่มปรับเปลี่ยนแล้วก็จะตั้งที่เรียนรู้พีอาซี เอ่อโดยได้แรงบันดาลใจมาว่าอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองก่อนสถาบันครอบครัวแล้วก็คนในชุมชน ให้มาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะแล้วก็เลยเลยได้ความรู้จัดตั้งทุนมา เพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ให้คนหนุนหลังกัน นะ ซึ่งคำถามที่ต้องว่า อ่าในการแรงบันดาลใจในการเลี้ยงผึ้งโพรงใช่ไหมเพราะว่าพอเราสร้างแหล่งอาหารของผึ้งให้สมบูรณ์แล้วนะ เพราะว่าผึ้งนั้นจะเป็นดัชนีบ่งชี้ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศอ่าเขาก็อยู่ได้เขาก็หากินพอเราสร้างแหล่งอาหารให้เขาเดี๋ยวนี้เราก็สามารถที่จะอนุรักษ์ผึ้งโพรงได้ ที่จะเน้นว่าอนุรักษ์ผึ้งโพรงเพราะว่าการการเลี้ยงกันเราต้องป้อนอาหารป้อนได้แบบนี้แต่การอนุรักษ์คือเขาหากินของเขาเองเขาหากินเองถึงว่ามันมีแหล่งอาหารเนี่ยมันจะมีความสมบูรณ์ เอ่อเป็นดัชนีที่ผมสมบูรณ์เลยนะมันจะตั้งรายได้เรากันเนี่ย เราแค่เอาบ้านไปตั้งไว้ให้เขาแล้วก็เราถึงเวลาเราก็เก็บค่าเช่า ลงทุนครั้งเดียว อันนี้คือนี่จะเป็นส่วนหลังของรังผึ้ง ส่วนลูกโอนนั่นนะข้างบนเป็นน้ำผึ้งปกติน้ำผึ้งบนนี้มันจะอยู่ช่วงบนอ่าเวลาก็ทำรังก็จะทำรังไว้แบบนี้ อนุรักษ์ก็คือพอเรานำผึ้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะ แขวนไว้ให้เขาเหล่าในรังเนี้ยอ่าในรังเดิม โดยการใช้ก้น ประมาณนี้ อ่าซึ่งเราก็กรีด เดี๋ยว แล้วก็ไว้จิตชิดดันใดดันนึง
ให้มันจ้างต่อใช่ไหมครับ
อ่า ให้สร้างโตที่เราต้องการไว้ลูกอ่อน วงจรชีวิตของเขาเนี่ยควรจะเลื่อนน้ำผึ้งไว้เขาได้อีกนึงนะ อ่าเผื่อเผื่อว่าเวลาลูกอ่อนบนนี้ออกมา เขาจะได้กิน
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ